สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูmotor grader โอ้ 140H โอ้106 140H นะพี่น้อง ภูศิลา โอ้ขยาย4เลนครับ จัดให้ชมกันเลย สายปาดนะสายปาด เอา ต้องระวังด้วยครับ <laughs> ริปเปอร์อยู่หลังครับ 140H แรงดีครับ แรงดีไม่มีตก ไอวีน่าจะ14 ฟุต โอ้ดินแข็งโป๊กครับ งานขยาย4เลน จัดให้ชมกันเลย ขับเคลื่อน4ล้อหลังครับ ตัวนี้น่าจะรุ่นพิเศษนะค่อนข้างจะใหญ่ครับ VIP ปกติก็ถ้า 140G เนาะจะเล็ก ครับ อ๋อ ลังไปนี่นะครับ อ๋อ ไปแล้วครับ เรือสักตั้งพี่น้อง โอ้ พลังเหลือเฟือไม่มีควันเลย โอ้ เอา ต่ำแล้วครับ โอ้ ก็ถือว่าพลังเหลือเฟือแล้วก็แรงดีครับ แรงดีไม่มีตก เอา ดูกันจะๆเลย เอา ผ่านแล้วครับ โอ้ ล้มกองดินไปน้อง โอ้ 10 ล้อมาแล้วครับ เดี๋ยวหลบก่อน เอา ไปเลยพี่น้อง 140H โอ้ น่าจะแกะเอานอกมา รถก่อนครับอ๋อ กลับหลังหัน14 ฟุตเจอกับป๋าชาติเลย เอา สุดยอดน้องแรงดีครับ ฮึบ ดูหน้าแล้วก็ดูข้างหลังอันนี้ดูหน้า ยังสมบูรณ์ครับยังหล่อจัดเลย ไม่มีซึมไม่มีรั่ว รถเยอะด้วยน้องเอ้ย ต้องระมัดระวังครับนะ ฮึบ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  ดูข้างหลังครับ โอ้10 ล้อไม่ไหว ลงมาข้างล่าง รถพ่วงเยอะครับ โอ้ ปากไหมพี่น้อง พลังอย่างเหลือเฟือครับ โอ้ เล่นไป7 นาที โอ้ ขยายถนนตรงนี้ก็ วุ่นวายไปหน่อยครับแคบ ทุ่งนาเขียวขจี 140H 140G ว่า มีตั้ง3คันนะพี่น้อง ผ่านแล้ว ดูขับนะครับอันนี้ริปเปอร์น้องนี่ อยู่ข้างหลังเลย หมดขอบแล้วครับนะ โอ้แรงดีครับ ไม่มีตกเลย ไปได้เสมอริมครับ โอ้ เอา เก็บหอบบดอัดแล้วก็ ทำ นี่ครับ4เลนก็จะสวยงาม แคบมากครับเส้นนี้นี่ โอ้ 140K อยู่นู่นครับ กดขอบเข้าไปมีดดิ โอ้ มีหนืดครับมีหนืด 140K ปาดอยู่โน่นครับเอา เวลาหมดเวลาพี่น้อง เอาแค่8 นาที เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ครับเพราะว่า รถเยอะ อ่ะกลับหลังหัน เอ้ยตัวนี้ใหญ่มากครับ 140H จัดว่าใหญ่นะแคทคันนี้ อ่ะ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ